สวัสดีค่ะ พบกับเจนนะคะ กับเพจที่ดินหลุดจำนองขายฝากคัดคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มาเสนอขายที่ดินด้านหลังนี้นะคะจำนวน ห้า ไร่ สอง งาน หกสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนคอนกรีตค่ะ ประมาณสัก สามสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็มีติดถนนด้านข้างนะคะ เป็นถนนคอนกรีตเช่นกันค่ะ ประมาณสัก เจ็ดสิบ เมตรนะคะ ด้านฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นวิวเขาเลยค่ะ วิวเขาใหญ่นะคะ เป็นทุ่งนาสวยมากเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ติดคลองน้ำค่ะ เป็นแม่น้ำแควหนุมานนะคะ ค่ะ ติดคลองกว้างเลย แล้วเราก็จะได้ที่งอกนะคะ ในส่วนที่ติดกับริมแม่น้ำนะคะ ประมาณสักสามไร่นะคะ เอ่อ พื้นที่นะคะ ตอนนี้จะเป็นป่านะคะ จะมีต้นไม้ยืนต้น ต้นใหญ่จำนวนมากเลยค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นมะขามค่ะ ค่ะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปานะคะ ฝั่งตรงข้ามนี้เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ติดกับ เอ่อ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านชะอมนะคะ ค่ะ แล้วก็จะห่างจากถนน สามศูนย์สี่ ค่ะ ประมาณสัก แปดถึงเก้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีศูนย์ราชการใกล้ๆเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะคะ วิวแม่น้ำสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมพื้นที่รอบๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเบียร์นะครับ อ่า เชิญชมรายละเอียดที่ดินนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ครับที่ผมจะขายด้านหน้านี้เลยฮะ นี่ครับ ติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เมตรนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ด้านข้างก็จะติดถนนคอนกรีตเช่นกันนะครับ ลึกเข้าไปนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรครับ อ่า ข้างๆที่ก็จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีเพื่อนบ้าน แล้วก็ด้านในก็จะเป็นเพื่อนบ้านเป็นชุมชนอีกนะครับผม อ่า ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนน อ่า เส้น สามศูนย์สี่ ครับ ประมาณ เก้า กิโลนะครับ แล้วนี่ฮะ ด้านหน้าที่ดินนะครับ จะเห็นเป็นวิวทุ่งนาและเขาใหญ่นะครับ อันนี้คือด้านหน้าที่ดินนะฮะ อยู่แค่ฝั่งตรงข้ามถนนนะฮะ เท่านั้นนะฮะ ถ้าเราปลูกบ้านแล้วหันหน้ามาทางนี้ ก็จะเห็นวิวเขาใหญ่และทุ่งนานะครับ แล้วก็จะมีเป็นคลองส่งน้ำนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่ นี่ฮะ สวยมากๆครับผม อ่า จุดเด่นของที่แปลงนี้นอกจากวิวเขาใหญ่ด้านหน้าแล้วนะครับ ด้านหลังของแปลงนี้ยังติดแม่น้ำอีกนะฮะ แม่น้ำแควหนุมานนะครับ แม่น้ำเส้นนี้จะเชื่อมต่อกับแก่งหินเพลิง น้ำตกต่างๆ และ อ่า น้ำก็จะมาจากทางเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมด้านในที่ดินนะครับ แล้วก็แม่น้ำนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือด้านข้างที่นะครับ เป็นถนนด้านข้างที่นะฮะ ก็จะมีไฟฟ้าน้ำประปาเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวนะครับ ห่างจากถนน อ่า เส้น สามศูนย์สี่ นะครับ สี่เลนประมาณ เก้า กิโลนะครับ นี่ฮะ ในที่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็จะเห็นเป็นยางนาตรงนู้นต้นใหญ่ๆ ก็น่าจะใช่อยู่ในที่นะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าที่จะมีการเหมือนกับถมแล้วนะครับ ด้านข้างก็จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเท่านั้นนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ มีต้นไม้ขึ้นใหญ่ๆ อันนี้นอกนอกเขตนะครับ สวยมากครับนี่ครับ ในที่จะอยู่ด้านซ้ายมือนะตอนนี้นะครับ ที่ผมเดินถ่ายทำนี่ฮะ อาจจะดูรกหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเคลียร์แลนขึ้นไปแล้วก็จะสวยงามมากนะครับ นี่อันนี้ยังไม่สุดถนนนะฮะ ถนนนี่ครับ เราจะมีเสาเขตอยู่ตรงนู้นนะฮะ ที่จะลักษณะเป็นถุงเงินนะครับ ด้านหน้าก็จะแคบหน่อยแต่ด้านด้านหลังนี่ก็จะบานออกไปนะครับ นี่ฮะ เป็นเสาหลักเขตในที่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม ด้านในและด้านหลังที่ดินนะฮะ อ่า เนื่องจากที่ดินอาจจะรกผมจะอาจจะพาเข้าไปข้างในกลางแปลงไม่ได้นะครับ แต่ก็ให้ท่านผู้ชม ได้เห็นคร่าวๆนะครับ ว่าที่ดินประมาณนี้ฮะ แล้วก็ สูงกว่าระดับแม่น้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หลายเมตรครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นทางที่เขา ใช้กันไปอ่าไปแม่น้ำข้างที่นะครับ นี่ฮะ ต้นนี้ก็อยู่ในที่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับ สวยๆเลยฮะ ก็จะมีกอไผ่ใหญ่ๆ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในที่นะครับ นี่ฮะ ตอนที่ผมถ่ายทำนี่ก็เวลาประมาณเที่ยงวันนะครับ อากาศค่อนข้างดีครับ แล้วก็ได้ยินเสียงนก เสียงกาปะปายไปเรื่อยนะฮะ นี่ฮะ จุดเด่นของที่ดินที่นี่ก็จะใกล้เขาใหญ่ด้วยนะฮะ บรรยากาศดีครับ อำเภอนาดีนะครับผม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่ฮะ ถ้าท่านผู้ชมต้องการออกมานอกเมืองได้บรรยากาศบริสุทธิ์ แนะนำรีบเลยนะฮะ แปลงนี้ ราคาไม่แพงนะครับ โฉนดก็เป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่จนะครับ คุดแดงครับ โอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาชม แม่น้ำฮะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ หลักเขตด้านหลังที่ก็มีชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแนวเขตนะครับ ด้านขวามือของที่ นี่ฮะ เดี๋ยวดูวิวแม่น้ำกันนะครับ แม่น้ำแควหนุมานครับ เป็นแม่น้ำเชื่อมต่อมาจากอ่า แก่งหินเพิง น้ำตกต่างๆ แล้วก็มาจากเขาใหญ่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับแม่น้ำฮะ แม่น้ำแควสวยๆเลยนะฮะ บรรยากาศแบบนี้หา หาที่ไหนไม่มีแล้วฮะ นี่ครับ สวยๆเลยฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นถนน เป็นถนนอ่าอีกฝั่งนึงครับ ถนนลาดยางนะครับ นี่ฮะ จะเห็นเป็นต้นยางนาฝั่งตรงข้ามนะครับ แม่น้ำกว้างสวยๆเลยนะฮะ หน้านี้หน้าแล้งนะครับ ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ นี่ครับผม สวยๆเลยฮะ ราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบอาที่ดิน ติดถนนวิวเขา และติดแม่น้ำด้านหลังนะฮะ แปลงนี้ผมบอกได้เลยว่าเหมาะมากครับ แล้วก็ อีกนิดนึงนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ครับ จำนวนห้าไร่สองงานก็จริงนะฮะ แต่ได้เนื้อที่ด้านหลังนี่ฮะ นี่ครับ ด้านหลังที่ผมถ่ายเนี่ย น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสองไร่นะฮะ หรืออาจจะเกินกว่านั้นนะฮะ ที่เรายังครอบครองไว้ได้อีกนะครับ ผมจะพาไปดู เขตฝั่งนู้นนะฮะ นี่ฮะ ดินก็ดีมากครับที่นี่ปลูกอ่า ทำสวนผลไม้ปลูกทุเรียน ได้หมดนะครับ แถบนี้ก็โซนผลไม้อยู่แล้วฮะ บรรยากาศดีมากครับที่นี่ นี่ฮะ ด้านหลังนี่กว้างที่ดินน่าจะกว้างได้ประมาณ ร้อยกว่าเมตรได้เลยนะครับ ด้านหลังแนวเขตด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ในที่ก็จะมีต้นไม้ อาจจะรกหน่อยครับช่วงนี้ แต่ก็ ถ้าเราเคลียร์แลนด์ก็สวยๆเลยฮะ เคลียร์แลนด์ให้จบห้าไร่นี่ รับรองครับว่าด้านหน้าเห็นวิวเขา ด้านหลังติดแม่น้ำเนี่ย โอ้โห หาไม่ได้แล้วครับผม อันนี้ก็ต้นมะขามนะครับ เป็นอยู่ในที่ดินเรานะฮะ นี่ฮะ ด้านขวานี่ก็แนวแม่น้ำหมดเลยครับ เป็นแนวแม่น้ำหมดเลยฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็ยังอยู่ในแนวเขตที่อยู่นะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่อีกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะฮะ นี่ฮะ น่าจะต้นสะเดาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็หลักเขตด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เสาตั้งโดโดเลย ครับผม สวยมากครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบที่ติดแม่น้ำวิวเขา รีบมาชมเลยฮะ ช้าอดหมดนะครับ มีแปลงเดียวนะครับ ที่แบบนี้ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะติดอ่านำเสนอนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามนำเสนอที่ดิน สวยๆ ราคาไม่แพงให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ ก็ รบกวนกดติดตามและ ซับสไครบ์ไว้เลยนะฮะ กดกระดิ่งไว้เลยครับ ถ้ามีที่สวยๆ จะได้แจ้งขึ้นโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ